สวัสดีค่ะแอนนี่สายฝอมาแล้วค่ะ วันนี้ก็มีท่าออกกำลังกายมาฝากกันเหมือนเดิม ท่าออกกำลังกายวันนี้ก็ออกกำลังกายแบบสองอย่างเลยนะคะ เรียกว่า two in one weight body กับ cardio ควบคู่กันไป การ weight body ก็คือการใช้แรงต้านของตัวเองด้วยการใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่ที่ต้นขาและก้นนะคะ นั่นเรียกว่าการ body weight นะคะ ใช้แรงต้านของตัวเองก็คือการเราไม่ได้ใช้อุปกรณ์อะไรนะคะ เราใช้แรงต้านของตัวเอง การคาร์ดิโอก็คือการทำต่อเนื่อง ก็คือการดึงเผาผลาญ อันนี้ก็ได้ two in one เลยเนี่ย ถ้าออกกำลังกายวันนี้ที่นำมาฝากนะคะ ทำแบบนี้เป็นประจำสม่ำเสมอก็คือเราได้ทั้งเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ แล้วก็สร้างเตาเผาให้ใหญ่ แล้วก็ร่างกายของเราก็จะมีระบบเผาผลาญที่ดีนะคะ ออกออกกำลังกายเพิ่มมวลกล้ามเนื้อ แบบนี้เป็นประจำสม่ำเสมอก็จะทำให้เรามีร่างกายที่แข็งแรงระบบเผาผลาญดี เรากินทุกวันทุกวันร่างกายของเราก็จะแข็งแรงนะคะ ระบบเผาผลาญดี หน้าท้องของเราก็จะไม่ยื่นนะคะ ออกกำลังกายแบบสะสมมวลกล้ามเนื้อก็จะทำให้เตาเผาผลาญของเราใหญ่ เราก็จะไม่อ้วนง่ายนะคะ สาวๆและคุณแม่บ้าน คุณแม่บ้านก็หัดเล่นกันได้เลยนะคะ ที่บ้านออกกำลังกายสไตล์แม่บ้านโดยใช้อุปกรณ์น้อยที่สุดเลยนะคะ ก็จะทำให้เราแข็งแรงมีสุขภาพดีนะคะ ลองเล่นกันดูนะคะทุกคน